เรื่องนี้ถ้าดำเนินการแล้วเนี่ยในสังคมเนี่ยเห็นเหมือนกัน เป็นส่วนใหญ่จริงๆหรือเปล่าครับถ้าเห็นเป็นส่วนใหญ่จริงๆเพื่อไทยไม่มีเหตุผลอะไรจะไปยื้อเรื่องที่ประชาชนอยากได้ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่เราพูดไว้ชัดเจนตั้งแต่เข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วว่าปัญหาของประเทศ10 ปีที่ผ่านมามันเกิดจากวิกฤตความขัดแย้งที่ไม่ยินยอมกันแล้วก็ต่างก็เชื่อในความเห็นตัวแล้วก็พยายามจะผลักดันให้ได้ตามความต้องการของตน ถ้าเป็นอย่างนี้มันคงต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจกับทุกส่วนที่เกี่ยวข้องก็จะทำให้ปัญหามันคลี่คลายลงถึงจุดที่พอเป็นฉันทามติของสังคมได้การแก้ปัญหามันก็จะจบเพราะนั้นถ้าตราบใดยังคุยกันและยังมีคนต้านแบบรุนแรงแล้วเราประเมินว่าการต้านนั้นไม่ใช่การต้านเพียงคนกลุ่มเล็กๆหรือส่วนเล็กๆทั้งสองฝ่ายนะครับมันก็จะเป็นเรื่องที่รัฐบาลก็ยังจะไม่ ขยับไปจนกว่าจะมีข้อสรุปในสังคมเพราะนั้นไม่ได้ยื้ออะไรเป็นการทำความเข้าใจและเป็นการพยายามจัดการบริหารจัดการความขัดแย้งที่มีอยู่ในสังคมเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดและไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งที่จะมานำไปสู่การแก้ปัญหาหรือการทำให้ประเทศเกิดปัญหาเหมือนอย่างที่เคยเกิดมาแล้วอย่างเดิม